ลองดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ มีหมอกมีควันเต็มไปซะหมดเลยนะคะ ดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน ช่วงนี้กำลังจะเปลี่ยนฤดูอยู่นะคะ เดี๋ยวจีน่าจะต้องรีบไปทำงานแล้วนะคะ สายเดี๋ยวพอหลังเลิกงานว่าจะถ่ายรูปออกมาให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีนึง ช่วงนี้อากาศกำลังดีอยู่นะคะ ขับรถไปทำงานนะคะเพื่อนๆ วันนี้มีหมอกเยอะมากเลย เห็นเขาว่าถ้าหมอกเยอะอย่างนี้อากาศจะดีค่ะ เพื่อนๆคะ ลองดูบรรยากาศตอนเช้าๆสิคะ วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 5.5 องศานะคะเพื่อนๆ ช่วงเช้าเนี่ยอากาศจะหนาวหน่อย พอช่วงบ่ายๆเนี่ยเริ่มแดดออกก็อุณหภูมิขึ้น อุณหภูมิสูงสุดวันนี้ก็อยู่ที่ 19 องศานะคะเพื่อนๆ จีน่าจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ตรงนี้เป็นลานจอดรถนะคะ ข้างๆก็จะเป็นบึง แต่ตอนนี้มีต้นหญ้าต้นไม้ขึ้นสูงลิ่วเลยนะคะ เพื่อนๆคะ ขอบอกว่าตอนนี้มีควันออกมาจากปากเลยนะคะ แบบว่าอากาศหนาวมากเลยอะ หนาวมากจริงๆ ขอบอก จีน่าเข้างาน 7 โมงนะคะ แต่ว่าต้องออกจากบ้านประมาณ 6 ครึ่งกว่าๆ คืออยู่ไม่ไกลจากบ้านมากนะคะ ก็แค่ประมาณ 3 กิโลนะคะ แต่ก็ขับรถมานะคะ ไม่รอด เพราะว่าที่ทำงานจีน่าจะเป็นเนินขึ้นเล็กน้อยนะคะ ก็เลยเวลาขี่จักรยานแล้วจะเหนื่อยมากเลย จะเจอกันหลังเลิกงานนะคะเพื่อนๆ